ส่วนผลงานของโปรกอล์ฟค่ะ โปรธนพลเจริญสุขคว้าแชมป์2สัปดาห์ติดต่อกันแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นการประเดิมคว้าแชมป์ All Thailand Golf Tour สิงห์อีสานโอเพ่นในปีนี้ด้วยค่ะ การแข่งขันกอล์ฟสิงห์อีสานโอเพ่นจัดกันที่สนามสิงห์ปาร์คขอนแก่นกอล์ฟคลับนะคะเดินทางมาถึงรอบสุดท้าย ผลงานของธนพลเจริญสุขคนนี้เป็นโปรวัย 22 ปีจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ จบรอบ 3 เป็นผู้นำนะคะ แล้วก็ทิ้งห่างคู่แข่งอยู่ 1 สโตรกค่ะ วันนี้ทำเพิ่มได้อีก 3 อันเดอร์พาร์ผลงาน 4 เบอร์ดี้เสียคืนไป 1 โบกี้ สกอร์รวมมี 11 อันเดอร์พาร์เพียงพอที่จะทำให้ธนพลคว้าแชมป์นะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นแชมป์ 2 สัปดาห์ติดต่อกัน ต่อจากได้แชมป์ Thailand PGA Tour ที่บลูแซฟไฟเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ นอกจากนั้นยังเป็นอีกหนึ่งผลงานที่ยอดเยี่ยมสำหรับธนพลค่ะในการเล่นที่สนามสิงห์ปาร์คขอนแก่นแห่งนี้ เพราะว่าเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว เขาก็ประเดิมแชมป์แรกได้ในการแข่งขัน Thailand PGA ที่สนามแห่งนี้ค่ะ ก็สำหรับรายการนี้รับเงินรางวัลแชมป์ไป 450,000 บาทนะคะทำให้ธนพลขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ 2 ในเงินรางวัลสะสมค่ะ ตอนนี้ยอดอยู่ที่ประมาณเกือบ 700,000 บาทแล้วจากการลงเล่น 5 รายการ ส่วนอันดับที่ 2 นะคะ ตกเป็นของแดนไทยบุญมา อดีตแชมป์ 2 สมัยค่ะ จบสกอร์รวม 10 อันเดอร์พาร์อันดับ 3 ร่วมเป็นโคซุเกะฮามาโมโตะและภูสิทธิ์ทรัพย์อัปประไมยค่ะ สกอร์รวมคนละ 9 อันเดอร์พาร์นะคะ สำหรับการแข่งขันรายการต่อไปของ All Thailand ค่ะ จะเป็นการแข่งขันสิงห์แชมเปี้ยนชิพชิงเงินรางวัลรวม 3 ล้านบาท จัดวันที่ 31 กรกฎาคมจนถึง 3 สิงหาคมนี้ ที่สนามระยองกรีนวัลเล่คันทรีคลับจังหวัดระยองค่ะ